ฟังกฎกติกาจากอาจารย์วีรยุทธ์เจริญสุขนะครับ 60,000 นะครับคู่นี้ เกมกำลังจะเริ่มนะครับยกแรก 60,000 ครับ เพชรสำโรงอู่น้อยการช่างมุมแดงน้ำเงินฟ้าเมืองใหม่ศิษย์ครูอิน แดงนี่รุ่นน้องครับ 60,000 บาทครับคู่นี้ ชอบรุ่นน้องแดงครับเพชรสำโรง อู่น้อยการช่าง เฮียปิยวัฒน์พลศักดิ์ครับผู้จัดการอู่ดีซ่อมดี ถนน226ครับเกิดอุบัติเหตุชนหนักชนเบาก็ 0817257041 ครับสแตนบายตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ทีมงานลิขิตรถยก ส่วนน้ำเงินครูอินทร์คำเจริญครับ นี่ก็ช่วงนี้ก็แม่ทำมวยอ้วนนี่โด่งดังทั่วประเทศ วันที่2 เมษาก็ไปเจอกันที่ นะครับที่ว่าการอำเภอสำโรงอุบล นะครับสุดยอดได้เจอกับอรุณเดชเพชรสุภาพันธ์ 60,000 นะครับ แดงในมวยขวาครับรุ่นน้องน้ำเงินในซ้ายครับฟ้าเมืองใหม่ มีรอยสักที่หน้าอกครับ นี่แข้งซ้ายมาครับ เป็นรูปนกฮูกครับนี่แข้งซ้ายมาอีกตัดล่างคืนครับ เพชรสำโรง นี่วันนี้ก็คุณหมอคิตตี้ มวยหูนะครับ ถอดมงคลให้กับเจ้าฟ้าเมืองใหม่ครับ ถีบขวาครับ ช่วงนี้ขายดีครับเพชรสำโรง ชกมวยมายังไม่ถึง20ไฟต์นะครับ แต่ฟอร์มสดนะครับเจ้านี้ แข้งซ้ายนะครับ ของฟ้าเมืองใหม่นะครับ นี่ซ้ายมาอีกครับ หมดยกที่หนึ่งนะครับ คู่ต่อไปก็เป็น MM นิติพัฒน์ทนายความกับ
เป็นไรอาจารย์เมื่อกี้เป็นไร
ฟ้าใหม่ทอเทพสุทินนะครับ 40,000 กับ 4,000
น่าเกลียดคนที่ไหนอ่ะ ได้เตะมันไหม ได้ตบมันไหม
โดนไปอยู่เหมือนกัน
ผม
จะด่าชี้หน้าด่าแต่พวกผมไม่นะครับแต่อย่ามาทำร้ายหรือมา
ไม่ เออน่าจะทืบให้ อย่างว่าเราอยู่ตรงนี้ มันน่าเกลียดเลย
ผมไปทุกที่ชี้หน้าด่าเลยพวกผม ไม่ค่อย
อยากได้ร่างกายอยากได้อะไรนะหลายๆอย่าง
ด่าน้ำสาดเนี่ยมันเกินไปครับ
ผมได้ยินเขาว่าคนนี่ คนสุรัตน์นี่
ระวังหน่อย
เกมยก2นะครับ แดงเพชรสำโรงน้ำเงินฟ้าใหม่ ฟ้าเมืองใหม่นะครับ 60,000 รางวัลพิเศษนะครับ โตขู่ขันเป็นยังไงเนาะ โอ้โหแข้งขวาครับ ทักทายรุ่นพี่เลยครับ นี่คู่นี้ถือว่าเป็นจอมฝีมือครับ นี่แข้งซ้ายมาฟ้าเมืองใหม่ มุมแดงในแค่14 ปีครับอยู่ม.2 นะครับ แข้งขวามาครับ นี่ทักทายที่พับนอกครับ ทางด้านฟ้าเมืองใหม่ครับ บอกว่าทีมงานลิขิตรถยกนี่ยางเป็นยังไง ก็เลยอยากรู้นะครับว่าเสริมใยเหล็กไหม พ่อเลี้ยงชาญราศีเป็นยังไง ผลประกอบการเปิ้ลโพสีแหม่งน้องไฮผู้ใหญ่บุญนุ่มสิริจันทร์อย่างนี้ ยังประลองข้อกันนะครับข้อใครจะแข็ง อาจารย์หนุ่ยเมืองอำนาจเป็นยังไงเนาะ <laughs> ทีมขวาครับ 60,000 รางวัลพิเศษแม่แข้งซ้ายมา ทีมในครับฟ้าเมืองใหม่ครับรุ่นพี่ แข้งขวาครับเพชรสำโรง แข้งซ้ายคืนเหมือนกันใน หมดยกที่2นะครับ
มือไม่ต้องไปลงมือหรอก
11เจอกันที่วัดบ้านจานนะครับตำบลจานวัดหลวงปู่หมุนนะครับ ฤทธิเดชสิทธิ์ครูเดชกับสุดหล่อสอนจารุวรรณธงสวัสดิ์อประเสริฐกับชูเพชรสิทธิ์พนันเชิงยอดบัวตูมจานีทัพฟ้ากับแทนคุณทอไทยสงฆ์ สตางทองเดชเพชรสีทองกับยอดยุทธสิทธิ์อึ่งอูบน1ล้านเล็กตดเป๋บอยไทยกับเพชรวัดโคก
ไหน
ซูมได้อยู่
นะครับ
ตายดิ
แล้วก็สอนขาวสิทธิ์กำนันลือกับ เพชรหงทองเพชรหนองบัว
ได้เหมือนกัน
นะครับแล้วก็12
จังหวะไหนแกลองซูมเข้าไป
เจอกันที่ วัดบ้านสนวนตำบลโพสีปรางกู่นะครับศิษย์ดาวรุ่งมหากุศลฉลอง62พรรษาหลวงปู่ชิดเตชะธรรมโมนะครับ
ซูมเข้าไปเห็นนั่นแหละซูมไปเห็นอย่างนี้
แม็กนัมอประเสริฐกับกวนอูสิทธนายเอนะครับ
ฝึกไว้ฝึกไว้ ชัด
นี่ก็โตขู่ขันก็ฝากข่าวมาครับ
ถ่ายเอาบรรยากาศถ่ายอะไร ระวังเชือกมันสั่นแล้วก็ต้องออก
ขอบคุณเครื่องดื่มเย็นๆช่างแอดแพรทองนะครับ ต่อไปก็เกมยก3นะครับ 60,000 บาทนะครับ นี่มุมแดงนี่ก็ผู้กองจำเนียนนี่ก็ให้กำลังใจเจ้าเพชรสำโรง 60,000ครับ ดูว่าเกมความเข้มข้นยก3ครึ่งทางแล้วจะเป็นยังไง ดิ่งขวาครับแม่ฟ้าเมืองใหม่ก็กาดเททิ้งเลยครับ แข้งขวามายังไงก็มวยตู้ครับฝากไว้ด้วยครับมวยหูช่างนุ่นนะครับเดือนละ 1,000 บาทครับ 0979313730 ครับแม่เหลี่ยมนี้ครับ นี่แข้งซ้ายมาเอาเทอีกแล้ว โอ้ศอกซ้ายครับเพชรสำโรงเอาแทงซ้ายมาฟ้าเมืองใหม่เอาซ้ายคืน เทเหมือนกันครับ เห็นดีกันแล้วครับ แข้งซ้ายมาคืนด้วยขวาครับ ตัดล่างในครับ นี่คีบเลยครับฟ้าเมืองใหม่คีบหมุน หมุนแทงได้ไหม เพชรสำโรงก็พยายามสอดในครับ นี่ดาบเบสกองสืบนะครับเก็บภาพเลยครับ พ่อของเจ้าคำบดลิขิตรถยก15นี่เจอกับปัญญาทิพย์นะครับ ขั้นต่ำก็ 60,000 แล้วที่อบต.คำเนียมครับ แข้งขวามา ไหนครับ ไหนเป็นยังไง นี่แทงมาแทงคืนครับ โอ้แข้งขวามาอีกคืนด้วยหมัดซ้ายครับฟ้าเมืองใหม่เอาเทแข้ง จังหวะฝีมือครับ ถ้าเล่นจังหวะฝีมืออาจจะเข้าทางเจ้าเพชรสำโรงครับ นี่ชนในครับฟ้าเมืองใหม่ หมดยกที่3นะครับ พบกับโฆษณาดีๆจากมิสเตอร์ปองนะครับมิสเตอร์ปอง
ครับขอบคุณลุงภูธรครับ ก็ ศึกรวมน้ำใจคนมวยกันทรารม นี่ก็ บวกมวยดีวิถีไทย 15 มีนาคมอย่าลืม องค์การบริหารส่วนตำบลคำเนียมอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษโดยอาจารย์นราจันทรพรสุทินพินโยและก็ รุ่งภูธร จัดมวยดีให้ท่านชม แฟนมวยห้ามพลาด โดยเฉพาะ คู่เอกในสุดยอดศิษย์ครูอิน เติมพันกันต่ำ100,000 บาทกับขวัญชัยเพชรนิโรธ ก็ฝากแฟนๆ 15 มีนาคม 62 แล้วก็ 16 มีนา เวทีมวยชั่วคราวบ้านอีลำตำบลอีลำอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ มวยปะทะหมอลำบอยสิริชัยใจเกินร้อย พบกับความมันบนเวที เชิญครับ
อ้าวยกสี่ครับแม่เทลูกนี้ครับ ฟ้าเมืองใหม่เดินแม่โดนเข่าซ้ายครับ ในครับ60,000ครับคู่นี้เอาขวาง เด้งขวามาเอาขวาคืน แม่ มีศอกมาเอ้าโดนแล้วครับ โอ้เลือดทะลักแล้วครับ เกมจบแค่ยกสี่ครับอ้าว แม่สดเหลือหลายครับ เพชรสำโรงอู่น้อยการช่างครับอ้าวพ่อแพทย์ ไม่ต้องห่วงครับอยู่ใน มือแพทย์และไม่ต้องห่วงเลยครับ ท่านผู้กองจำเนียนนะครับ
จบเร็วจริงๆ
สงสัยท่านบวกไปเยอะนะครับ <laughs> นี่ครับ สร้างความดีใจให้กับท่านผู้กองครับ